ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมึงล่อซื้อกูแล้วเฮ้ยกูก็ว่าอยู่
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยพวกนี้ล่อซื้อกูทุกคนกูออกไงเนี่ยเฮ้ย
อย่ายิงอย่ายิงไม่งั้นกูยิงมึงนะ
เฮ้ยโอ้โหอย่ายิงด้วย
ก่อนจะไปดูคลิปนี้ผมขอบอกก่อนว่าสตรีมเมอร์คนนี้เป็นเพื่อนของผมเองพอดีช่วงนี้กำลังมีดราม่าเกี่ยวกับการ stream snipe อยู่เพราะฉะนั้นคลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิง มึงจะพามันไปสนามปืนถ้ามันไปสนามปืนปุ๊บแล้วกูจะขับรถไปยังไงอะ
มึงก็ขับอยู่ไกลๆดิกูจะพามันอยู่ในสนามปืนก่อนไง
กูรู้ละเดี๋ยวกูไปจอดเขาก็ได้ แล้วพอมันลงไปอะไรมึงบอกกูเดี๋ยวกูจะทิ่มขี่ทิ่มไปเลย
เออจอดบนเขา เออ เออเอาเหรอ
มีคนลงปะเฮ้ยไม่มีคนลงไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เรียบร้อยกูบอกเลยตาเนี้ยเดี๋ยวกูต้องหารถจี๊ปให้ได้ตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่กูกว่ากูจะถึงนี่นานนะ
มึงอย่าพึ่งให้มันลงอุโมงค์นะมึง
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
บอกมันฟาร์มข้างบนก่อน
ไอ้เหี้ยกูลงกลางเขาเลยว่ะ
มันลง เอ้าไม่มีคนถึงใช่ป่ะเอ้ยได้ถ้ากูไปมึงอยู่บนเขากันใช่ป่ะ
เออ เออ
โอเค มันยังไม่ลงมาใช่ป่ะ
ยังมันอยู่บ้านยังอยู่
โอเค เดี๋ยวกูไปรอ แต่คือ
สนามยิงปืนว่างไม่มีคนแต่กูฟาร์มไป
ปัญหาคือแม่งต้องมีรถจี๊ปนี่แหละ เฮ้ยกูเจอแล้ว
เจอเลย
เออรถจี๊ปอะ
ปืนอะไรวะ ตรงนี้มันจะ drop เกราะ 100% นะเว้ย
กูพร้อมละ มึงบอกให้มันลงไปข้างล่างแล้วบอกมันรอข้างล่างเดี๋ยวกูมันต้องใช้วิธีนี้ในการ แบบมึงก็โม้มันไปเรื่อยอะให้มันอยู่ข้างล่างอะไปอยู่แบบข้างในสุดเลยนะเว้ยอย่าให้มันวิ่งออกมาทัน
เออ เออ เออ
บอกมันต้องใช้รถเดี๋ยวกูขับรถลงไปเนี่ยมันจะได้ไม่รู้ว่าเสียงรถคือเสียงใคร มันลงมายัง
มันโดนยิงอยู่ด้วยกัน
อ๋อยังใช่ป่ะ
หนีมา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 หากู
งั้นกู ก็ไปดักรอได้นี่ว่ะ
หนีมาหากู กูวิ่งไม่ทัน นี่ถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ฮัลโหลกูพร้อมแล้ว
มันจะวัดอย่างเดียวป่ะฮาเนี่ยป่ะพันตายเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยมึงไปช่วยมันดิมึงให้มันรอดดิ
เออกูกำลังไปเนี่ย
กูจะนอนอยู่หลังรถนะเอาโอเคป่ะ
เออ
มึงอย่าให้มันมาอยู่รถนะเว้ย บอกมันลงมาก่อน
เออ
คือถ้ามันเดินมารถนี่เหี้ยเลยไอ้สัตว์เอ้ย
มึงเข้ามาดิ
กูยิงรีเฟกไวอยู่ด้วย
เออมึงเห็นตู้ มึงเห็นตู้ได้ไหม
เออ ทำไมวะ มึงจะยิงเหรอ มึงทำอะไรวะเนี่ย
เออมึงยืนอยู่ตรงนี้ มึงยืนอยู่ตรงนี้ก่อนกูทดลองทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวกูต้องใช้อุปกรณ์ มาเดินมานี่ก่อนเดินมานี่ก่อน
ใช้อะไรมึงวะ
เออมึงเดินมานี่ก่อน
มันยืนอยู่ปะ
มันเดินมา
มันเ
เดินมาแล้ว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 เร็วดิ
ดินมาปะมึงลงไปดิ
เดินมาหนึ่งมาหนึ่ง เออมันเดินมาดิมันเดินมาดิ
ได้ปะ
ใช่เอารถเอารถเอารถ กูเอารถกูเอารถ กูเอารถ
<laughs> เอ๊ะแป๊บนึงแป๊บนึง
กูเนี่ยนะไอ้ที่
ฮัลโหล
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่ใช่เลย
สะพายไหม
อ๋อเฮ้ยมึงล่อซื้อกูแล้วเฮ้ยกูก็ว่าอยู่
อะไรอะไรอะไร
ไอ้สัตว์มายืนอยู่ตรงนี้นะยืนอยู่ตรงนี้นะแล้วเมื่อกี้กูเห็นแวบๆนะใครอยู่ในรถนะไอ้สัตว์ไม่ใช่เอ็มด้วยเฮียเดี๋ยวไอ้เฮียพวกนี้ล่อซื้อกูทุกคน กูออกไงเนี่ยเฮ้ย
อย่ายิงอย่ายิงไม่งั้นกูยิงมึงนะ
อย่ายิง
เฮ้ยโอ้โห อย่ายิงด้วย
จำเสียงเพื่อนได้ไหมจำเสียงเพื่อนได้ไหม
สวัสดีเพื่อนท็อปสวัสด
จำได้แล้ว
จำเสียงได้ไหีม
ไหนบอกไปข้างนอกไงเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ็มมึงหลอกกูไอ้สัสไอ้เติ้ลไปข้างนอกไอ้สัส
เป็นแผนล่อซื้อ
เป็นไงล่ะมึงเป็นไงข้างนอกของมึงไง
มึงอย่าออกมาป่ะเพื่อน
เฮ้ยแล้วกูออกไงเนี่ย
อย่าออกป่ะ
มึงลองถามไปเติ้ลดิ
อยากดิ
มึงร้องเพลงชาตินะจบ
โอ้โห เรียบร้อย เดี๋ยวนะกูเปิดเนื้อได้ไหมเพลงชาติร้องไงวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเปิดห้ามเปิดคนไทยจริงหรือเปล่า
เอ้ยเอาเฮ้ยมึงเป็นตำรวจปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเปิดกู
มึงลองถอยรถก่อนดิมึงออกได้จริงปะเนี่ยเฮ้ยไม่
มึงเปิดกูปานะ ได้ได้
มันออกได้จริงเอาเรียบร้อยกูรถแล้ว
ได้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 เอาได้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 
มันออกได้อยู่ออกได้อยู่
ออกได้ใช่ไหมไหนไหน
เอาได้เอาได้
ไม่มึงร้องเพลงชาติดิ
ให้กูทำอะไร
ร้องเพลงชาติ
โอ้เรียบร้อยเพลงชาติ
ลองเพลงช้างเพลงช้างเพลงช้างเพลงชาติเลยเพลงอะไรก็ได้
เออเพลงช้างก็ได้เพลงช้าง
กูขอซาวได้ไหมกูขอซาวได้ไหม กูขอซาวได้ไหม
ซาวซาวเอายังไงวะเปิดยังไงวะเออเปิดซาวดิ
แบบกูเปิด ร้องเองอะได้ไหม กูเปิดในโทรศัพท์เนี้ยได้ไหม
ได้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 ไม่เป็นไรได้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 
ได้มึงเปิดของมึงได้
เออเพลงช้างอยู่ไหนวะโอ้โหนี่กูอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยกูต้องมาร้องเพลงช้างในสัตว์
ก็ซื้อมาสองตาแล้วเนี่ย
ช้างกลางช้างน้องเอ๋ยเห็นช้างหรือเปล่า
วันนี้ร้อง
ช้างมันก็ตัวใหม่เบาจมูกยาวยาวอยู่ใต้งวงมีเกี่ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวโอ้โหคนไม่ดูกูเต็มเลยเหรอวะเนี่ยไอ้สัตว์
ยอด
สวัสดีครับคนดูอันนี้ผมโดนเพื่อนแกล้งนะผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้อยู่ดีๆแล้วมาร้องเพลงช้างนะอันนี้เพื่อนแกล้งนะผมโดนล่อซื้อไปอีกทีนึง
มือดิ ตอนอะไรอะ
โอเคกูให้มึงร้องไปงั้นแหละกูไม่ได้ปล่อยมึงออกไปเอ็มไป
เอาไอ้สัตว์เฮ้ยกูไปไงอ่ะเฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอ็มกูออกไงเออ
ไปเลยไปเลย
ไอเอ็มมึงขับรถไป
แล้วขับไหนวะ
ให้กูใจชื้นหน่อยเฮ้ย
ขับลงไปเลยมึงอย่าขับขึ้นขับขึ้นไม่ได้ล้อมันพังอ่ะ
แล้วเนี่ยกูไม่ได้ ร้องไห้เนี่ย
เฮ้ยกูขับขึ้นไม่ได้ว่ะ
ไม่มึงก็ขับลงไง
เออดีแล้วมึงก็เข้ามาข้างในไงไอ้สัตว์มึงล่อซื้อกู
กูพยายามมา 2 รอบแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้สักรอบ
กูรอซื้อมึงสองรอบแล้วเนี่ย
ไม่คือ อ๋อคือเมื่อกี้ไอเอ็มมันอ๋อมันว่าเกาะ300%
เออเป็นไงเกาะ
ให้มันออกตรงนี้
เออ
300% วะล่ะ
อ๋อ
300%
มีไหนล่ะ100%มึงอะ
ความคิดไอ้เติ้ลล้วนๆเลยเนี่ย
กูก็ว่าอยู่ตอนแรกกู เกือบถามแล้วไอ้เหี้ยเกาะ3อยู่ไหนวะเกือบเกาะ3อยู่ไหนวะ ถ้าเมื่อกี้กูตายมึงทำไงอะฮะ
ความคิดไอ้เติ้ลล้วนๆเลย
มึงดู stream กูอยู่ใช่ไหม
<laughs>
กูทำแม่งแล้วอ่ะคนดูทำคน
กูดูตั้งนานแล้วไปสักตาไป
งานแล้วเออ
แต่บอลหนักเลยว่ะ
ว่า เฮ้ยน่ากินเลยเติ้ล อ๋อ
ในเมืองนี่
น่าจะบอท
เฮ้ย
เดี๋ยว
ในบ้านในบ้านในบ้าน
บอส
ท็อปไปท็อปเอามาตีตายเลย บอสเหี้ยอะไร
โอ้โหยิงโดนกู
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ็มจำกู อันนี้หากว่า
เฮ้ยมีคนมาอีก
ไอ้เติ้ลยิงไม่เท่าไหร่
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เอ็มซ้ำนี่ดิ กูถามจริงมึงไม่รู้เหรอเอ็ม
เห็นปะ โอ้โหไอ้เกี้ยอันนี้ว่าบอส
มึงไม่รู้จริงๆเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเล่นกันแล้ว
เออโอ้โหมาแล้ว เออเอาหินเนี่ยเฮ้ยรถเอ็ม
เฮ้ยคนอย่าเอ็มเอาคันนี้แหละเอานี่แหละ
เออ
เอาดิ
เอ็มเปิดใจ มันโจรกันกาเอ็ม
C4 เลย C4 เอาหลังบ้านนี่ไป ไอ้กลางให้เหรอ
เอ็มจอดรถแล้ว โดด แตะกลางให้เลยว่ะ เดินไปสังเกตการเติ้ล
เจอหาไอ้สัตว์ มาไอเวน
สวยเอ็ม สวย
เป็น
ไปเข้าไปหาเออ
น็อกไปแล้วหนึ่ง
มาไอเวนโอ้ยหาโดนหาโดน
สวย ตายหมดตายหมดตายหมด
<laughs>
บอกแล้วว่าตายหมดไอ้สัส
เย
ก็มาดีครับฝากจ่องนี้ไว้เลย
้ย
ผมขอฝากช่อง EQ Knock Gaming ด้วยนะครับขอฝากด้วยนะครับผมกำลังฝึก stream นะ ใครอยากมาดูเกม PUBG เกม GTA ก็มาดูผมได้นะครับ